สวัสดีฮะ วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลด Unturned นะ ถ้าคุณไม่มี Steam นั้น คุณจะดาวน์โหลด Unturned ไม่ได้ นะฮะ นี่คือ Unturned นะฮะ ให้คุณดาวน์โหลดไปตรงนี้เลย แต่ผมมี Steam นี่มี Steam ไหนวะ Steam Unturned ไหนว่า Steam นี่ฮะอ๋อ ก็ใช้ได้ แต่ผมแนะนำให้คุณใช้ Steam ดีกว่า ออนไลน์ได้ เจอฝรั่ง ถ้าเจอฝรั่งก็ด่าไปเลย เขาไม่ฟังภาษาเราไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเจอฝรั่ง friendly ไปนะอ๋อลืมเปิดเพลงเงียบ โปรแกรมเอฟเฟกต์ก็เสีย เฮ้ย สุดเซ็ง เงียบ มา cast คนเดียวด้วยไม่ใช่อะไร สบายเลย มาแล้วนะ เมื่อคุณกดนี้ไปคุณก็นี่จะมีนี้นะ ช่วงดาวน์โหลดผมขอตัดนะ นะฮะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ ผมก็เลยตัดคลิปมาตรงนี้เลย นะฮะ คลิปนี้ก็เพิ่งลงไปวันนี้ มีคนดู 60 คนแต่คนไลค์นั้น โอ้ ช่างน่าเศร้านะฮะ อย่างแรกคุณก็ไม่ใช่เกมนี้ไม่คลิปที่แล้ว Unturned นะฮะ สร้างไฟล์ของมันไว้รอเลยเรียบร้อย Unturned นะใกล้เสร็จแล้ว คุณก็ไปตรงที่คุณเก็บ Unturned ของคุณไว้นะ นี่คือ Unturned ที่ผมเก็บเอาไว้ คุณก็ลากของผมก็นะฮะ ใช่นี้เปล่าวะ เนี่ยให้คุณเข้าไป นี่กดนี้ไปเลย อันนี้แหละ คิดอะไรมาก โอเค ใช่ เก็บไว้ที่ไหน เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวพึ่ง เนี่ย ที่เก็บของผม เดี๋ยวผมหาก่อน เรียบร้อย อยู่ในช่วงลงนะ แม่สองที จัดลงนานไหมอ้าว what the นี่นะ ไปสำรวจกัน โอ้ย เข้าได้ไหม มาแล้ว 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 น่ะ แจ่ม นะฮะ คุณก็เห็นแล้ว น่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณตับ